สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม wwe smackdown vs Raw ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม มากันที่ศึก SmackDown Live นะครับผม ศึกนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะ การที่มีซุปเปอร์สตาร์ดังๆนะ มาอยู่ในค่ายนี้นะฮะ ถือว่าเป็นอาจจะเป็นค่ายที่แบบเป็นเบอร์สองรองจากทางด้านของ Raw นะ แต่ว่าก็มีดีอยู่พอสมควรนะ Drew McIntyre ฮะนี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าฉันเนี่ยแพ้เคเลนคอร์ได้ยังไงก็ไม่รู้ ฉันน่ะอยากที่จะได้สิทธิ์ชิงแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จาก Triple H อีกครั้งหนึ่งนะอ่ะ Drew McIntyre ฮะ อยู่ดีๆก็พาดพิงถึง Triple H มาเลยนะ เอ้า Shawn Michael กับ โอ้โห Triple H ฮะ มาด้วยกันเลย นี่ Are you ready นะฮะฉันในนาม D-Generation X ฉันยอมไม่ได้นะที่ Drew McIntyre นะ นะ มาพูดถึงเพื่อนรักของฉัน เอ้ย ใจเย็นๆก่อนเพื่อนฮะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้ ฉันมีวิธีข้อเสนอแล้วนะ ชอนบอกไม่ต้องเลย ฉันรู้ว่าฉันน่ะอยากจะกระทืบไอ้หมอนี่มานานแล้วนะ เอาแล้วสินะ นะป๋าชอนฮะ นะอยากจะสั่งสอนพี่ดรูของเรานะ นี่ออกมาก่อนเลยจ้านะคุยกันในเวทีนะฮะ แต่เปิดตัว อ่ะ ถือว่าเป็น main event แล้วกันนะฮะ นี่ main event ของ SmackDown วันนี้นะฮะ อ่า ต้น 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 promo ไว้ก่อนใช่ไหม แล้วก็ค่อยมาเปิดตัวที่หลังนะฮะ นี่ พี่ชอนมิชชัยไมเคิลของเราฮะ มาในนาม D-Generation X นะฮะ นี่ นี่ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน พร้อมกันหรือยังอยากเห็นพลุกันไหม อาจารย์ให้ ปุ้ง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 อ่า I make a two I'm no sexy อากลักกันลุก
Following contest is a first blood match.
อ่า
The winner will be the first man to make his opponent bleed. Approaching the ring, from San Antonio, Texas, the Heartbreak Kid, Shawn Michaels.
จากซานอันโตนิโอเท็กซัสฮะ The Heartbreak Kid ฮะ The Showstopper นะ ชอนมิชัยไมเคิลนั่นเองนะฮะ นี่ มาในนาม D-Generation X นะฮะ ปัจจุบันก็ถือว่าพี่ชอนอ่าป๋าชอนนะฮะ เป็นเรียกว่าประธานครีเอทีฟนะฮะ ฝั่งทางด้านของ เอ็น เอ็กซ์ ที แล้วนะ นี่ทำงานร่วมกับประธานครีเอทีฟของสองค่ายเลยนะ Raw และ SmackDown อย่าง Triple H นะฮะ นี่ ขณะที่ผู้ที่พูดถึงภาคพาดพิงนะฮะ วันนี้ฮะต้องมากระทืบกับนะเพื่อนของเขานะฮะ นี่พี่ Drew McIntyre นั่นเอง อันนี้จะเป็นถ้าในภาพก็คือเวอร์ชั่นแบบดรูเวอร์ชั่นเก่าที่ก่อนที่จะถูกไล่ออกไปนะฮะ ช่วงแบบปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะฮะ
From Scotland, Maverick.
นี่จากสกอตแลนด์ฮะ Drew McIntyre พอหนุ่มขุนไกรฮะ ที่ปัจจุบันนี้น่าจะนอนยาวแล้วนะ ดูจากทรงแล้ว แพ้ทั้งใน Clash of the Castle ถือว่าเป็นบ้านเกิดเลยนะ สหราชอาณาจักรนะฮะ เวลนะครับผม ไปแพ้โรมันเรนทั้งทั้งที่ โอ้โห บิวมาซะโหด บิวได้โหดมากเลยนะ ดรู แต่ว่า โอ้โห ก็แพ้แบบแพ้แบบชนิดที่ว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นี่โดนด่ากันทั้งโลกอะฮะ หรืออาจจะเป็นข้อดีที่แบบ อ่า มาตอนหลังก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะฮะ แล้วก็ Extreme Rule ที่ผ่านมาก็นอนฮะ นอนให้เคเลนคอสนะฮะ แต่แต่ก็ไม่แน่อีกเหมือนกันนะ ว่า Drew McIntyre ฮะ อาจจะมีเนื้อเรื่องต่อกับเคเลนคอสก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะฮะ เคเลนคอสนี่แกก็มีดีอยู่แค่เมียสวยแค่นั้นแหละฮะ อย่างอื่นไม่มีอะไรเลยนะ แต่พี่ดูของเราฮะ ถ้าอยากที่จะชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งต้องมีการบิ้วโหดๆนะฮะ ซึ่งวันนี้ฮะ อยากชิงแชมป์ใช่ไหมนี่ต้องกระทืบกับนี่เลยนะป๋าชอนมิชัยไมเคิลนี่แหละนะ จะเป็นอย่างไรรอลุ้นกันได้เลยนะครับผม
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง ติ๊กต๊อก และ เฟซบุ๊ค แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ
มา มาลุยกันดีกว่า แมตช์นี้ First Blood ฮะ คือใครแตกก่อนก็แพ้ตามสูตรนะฮะ นี่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไม่ค่อยอยากให้เปิดแผลกันใช่ไหม แต่เราฮะ <laughs> เรามาในนาม สิบสี่ ที สิบสี่ ทีวีนะฮะ มีบาดแผลกันสักหน่อยจะเป็นอะไรไปฮะ มานี่ Backbreaker ฮะ ดรูแม็กอินไทร์นี่ก็เคยเกือบปิดตำนานของเคิร์ตแองเกิลมาแล้วนะฮะ ดรูแม็กอินไทร์เนี่ยนะ ปิดตำนานของเคิร์ตแองเกิลมาแล้วนะ ก่อนที่เคิร์ตจะปิดตำนานจริงๆกับบารอนคอร์บินนะฮะ ใน WrestleMania สามสิบห้า นะ แต่ก่อนหน้านี้นี่คือดรูนี่แหละนะ ทำเคิร์ตแองเกิลไม่อยากจะปล้ำอีกแล้วก็ได้นะ นี่ตบสักทีหนึ่งดรู มา มานี่ต่อยเอาโดนเตะหนึ่งทีก่อน มานี่ชอนไมเคิลมาทำอะไรตบฮะ กระทืบ ไม่มั่นใจว่าจะใช้อาวุธกันไหมนะ แมตช์นี้มามาต่อยสักทีหนึ่งก่อน แล้วยังไง Atomic Drop สักทีหนึ่งป๋าชอนต่อยฮะ คู่นี้ถ้าถ้าในเรื่องการปล้ำนี่แทบจะยังไม่เคยเจอกันเลยนะ Atomic Drop อีกทีหนึ่งฮะ แต่ถ้าแบบเจอกันแบบในเวทีนะ ก็จะมีถ้าล่าสุดเลยก็คือใน เอ็น เอ็กซ์ ที นะ ตอนนั้นป่าชอนเป็นกรรมการฮะ Drew McIntyre นะ ชิงแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที กับอดัมโคเบเบนะฮะโอ้ dropkick สักทีหนึ่ง เป็น diving dropkick นะฮะ ทิ้งเข่าไปหนึ่งที มา ชอนไมเคิล ตอนนั้นอดัมโคเป็นเรียกว่าแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที อยู่นะ ตอนที่ป๋าชอนเป็นกรรมการในแมตช์นั้นนะฮะ แล้วมาใส่เลยชาร์จ เอ้ย อะไรอะ figure four leg lock โอ้ย ชอน ชอนใส่ figure four โอ้โห โอ้ย โอ้ย ปวดขาฮะ อือหือนึกว่า sharpshooter นะ ปกติป๋าชอนใช้ sharpshooter จะเป็นส่วนหลักนะ ต่อยหนึ่งที มานี่เหวียงอัด turnbuckle ดรูบอกไม่ไหวแล้วนะ หันหลังมา มานี่ ชอนบอกอะไรเก๋าเกมกว่าเยอะฮะ มานี่ ชอนโดนศอก ชอนโดนศอกอีกทีหนึ่ง แล้วต่อยเอาไม่ได้ มา มานี่ใส่ headlock ก่อน ใส่ headlock ตบนี่เป็นไง ดรูแมคอินไทร์ก็ต้องรอดูกันฮะว่าละโอ้โหหน้านี้ <laughs> โอ้โห มา Future Shock ฮะเมื่อกี้ แล้ว Jawbreaker แล้วยังไงชอนตบสักทีหนึ่งก่อน พี่ดรูมี finisher แล้วนะ จังหวะนี้เวียง อ่า ติดบักติดบัก ตบ เตะ อ่า มาชอนไมเคิลไม่ให้ใช้ฮะ finisher เหรอ มีแล้วไง อ้าววืด <laughs> มาหนุ่ย finisher กูหายไปเลย พี่ดูบอกมึงโดน clothesline ฮะ มานี่ ตบอ้าวไม่ได้ มาเสียบเข้าล็อกทำอะไร uppercut ไปก่อน แล้วมานี่ wrist lock ชอนไมเคิล wrist lock มาทำอะไร ยก body slam ซะเลย แล้ว finisher signature มีแล้วอ้าวจะ elbow drop ไม่ได้ฮะปิดป๋าชอนต้องลงมาก่อน ไม่ไม่ไม่ตบเลย นี่ดรูบอก มาพี่ชอนพี่ชอนทำอะไรโดนเยอรมัน suplex ฮะป๋าชอนแล้วขึ้นแล้วจ้า มานี่ตบสักทีนึงก่อนมานี่หันหน้ามา superkick เลย Sweet Chin Music ฮะ มาแล้วได้เวลาละเลงเลือดฮะต่อย โอ้ย ยังยังยังไม่มีฮะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาใส่เลย moonsault ว่าว โอ้ยป๋าชอน moonsault ว่าวฮะมา ป๋าบอกโอ้ยโอ้ย ไอ้นี่มึงจะลุกก็ไม่บอกกูเนาะ นะดรูแมคกินไทร์ ก็ต้องรอดูกันต่อไปฮะว่าดรูจะมีโอกาสได้มาชิงแชมป์โลกอีกไหมนะฮะ เพราะการบิวที่ค่อนข้างหนักหน่วงเหลือเกินนะฮะ ของดรูเนี่ยก็ ถือว่าแบบว่ายังไงอะ บิวโหดนะ แต่ท้ายที่สุดฮะโคตรแป๊กนะ นะมานี่ตบอีกทีหนึ่งดรู มานี่ได้เวลาละเลงเลือดฮะต่อยต่อย เอ้ยต่อยแค่สองสามทียังไม่แตกของหน้า แมตช์มันต้องยาวกว่านี้นิดนึงมานี่ดรูโดน reverse ดี ดี ที หัวปักพื้นเลย ไม่โอ้โห แมตช์นี้สูสีกันมากฮะดูไม่ออกเลยว่าใครจะแตกก่อนกันนะมามามานี่แล้ว reverse ดี ดี ที อีกรอบหนึ่ง ยังยัง แล้วยังไงซิเตะก่อนฮะดรูไอ้ดรูโดนชอนเตะนะมามานี่เหวี่ยงฮะเป็นอะไรอาบา หักแขนฮะมาปล่อยละ ปล่อยก่อนปาชอนบอกหน่อยเอามาต่อยหนึ่งที เก๋าเกมกว่ากันเยอะฮะป๋าชอน power slam สักทีหนึ่ง มา power slam แล้วละลากศพขึ้นมาใส่ Future Shock ดี ดี ที เลย แล้วอืม มา แล้วยื่นหน้ามาแล้วยื่นหัวมาให้เตะสักทีหนึ่งดรูบอกโดนกระตุกแขนชอนแล้วฝันศอกฮะนี่ elbow drop ตามฉบับป๋าชอนฮะตบ มานี่ไม่ไม่ไม่จะตบคืนบ้างฮะดรูบอก มา finisher โอ้ยไม่ได้ใช้อีกแล้ว finisher ปะเอพี่ดูของเรา ตบคืนเตะคืนแล้วมานี่ อัญเชิญเหวี่ยงอัด turnbuckle โอ้โห ยังพี่ขุนไกรของเรายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะมาอ่า แล้วป๋าชอน ป๋าชอนจะทำอะไรฮะเตะหนึ่งทีไม่ไม่ดรูบอกตบหลบได้เอา มาจะเตะเหรอ clothesline แทนเลยละกันฮะ มาต่อยฮะหนึ่งทีต่อยอีกทีหนึ่ง มานี่ side headlock ก่อน มามานี่ เสียบเข้าล็อกเป็น hip thrust ฮะทุ่มข้ามสะโพก แตกยากแตกเย็นกันนะฮะ <laughs> ต้องบอกว่า ด้วยความที่แมตช์นี้นี่คือเน้นจับทุ่มซะเป็นส่วนหลักนะฮะตบอีกทีนึง แล้วก็ตบให้มันอกแดงเท่านั้นเองนะไม่มีอะไรเลยมาแมตช์นี้ มามานี่นี่แน่ตัดลำขาไปก่อนฮะสร้างจุดอ่อนแล้วมา ตุยตุยตุยเอ้ายังไม่แตกอีก ยังยัง ไม่รู้ว่าจะแตกเพราะท่าหรือว่าจะโดน คอมโบหมัดนะมา clothesline สักทีหนึ่งก่อน มานี่เคาะต่อยอีกทีหนึ่งมาชอนไมเคิลหันหลังมามานี่เสียบเอาเอ้ยนี่มันอะไรท่าอะไร โอ้ย sleeper hold sleeper hold โอ้โห ชอนยังยัง ไม่มีจับแพ้ฟาวนะฮะแมตช์นี้ ไม่มี submission match นะฮะหรือว่าทางด้านของจับกดนะ ต้องแตกอย่างเดียวเท่านั้นฮะแมตช์นี้ มา wrist lock หนึ่งที กระตุกแขนกระตุก เฮ้ยบีดบีดบีดมานี่เสียบเข้าล็อกเอานี่ เอส ที โอ ฮะ แล้วจะ Future Shock เลยไหมดูโดนตบอีกแล้ว พี่ดูของเรายังไม่ได้ใส่เคมอเลยนะฝันศอกสักทีนึงก่อนโดนตบ แยบ เตะ ชอนไมเคิลตบอ้าวหลบอีกแล้วต่อย แล้วต่อยอ้าวไม่ได้มาใส่ headlock ฮะชอนไมเคิล มา uppercut ร่วงไปหนึ่งทีแล้วปะอ้าวดรูไม่ไหวแล้วจ้า มา ไม่ไหวเหรอฮะหลบมาก่อนโดนเตะ เตะอีกทีนึง แล้วชอนไมเคิลอาจจะแยบเราต่อย โอ้ยโดนตบ แล้วฮึดมาทำไมฮะดรูแมคกินไทร์โดนตบเอา แล้วตบอ่ะตบแยบเตะเอาแล้วต่อยเอาใครได้แล้ว Sweet Chin Music อีกรอบหนึ่งเลยฮะ ฟื้นตัวมาทำไมฮะดรูบอกเอ้ยชอนไมเคิลบอกต่อยแตกเลย โอ้ย ชอนไมเคิลฮะอือ ต่อยพี่ดูของเราซะแตกเลยนะโอ้โหใส่ Sweet Chin Music สองทีเท่านั้นฮะดรูแมคอินไทร์นอนอีกแล้ว
Heartbreak Kid, Shawn Michaels.
ชอนไมเคิลคือผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะโอ้โห เฮ้ยไหนฮะจะเก๋ากับเพื่อนกูเหรอฮะฝันไปเถอะนะนี่ชอนไมเคิลสะใจฮะ เฮ้ย นี่เป็นไงฉันคือผู้ชนะนะเฮ้ยดรูแตกฮะโอ้โห ฮะ โอ้ย <laughs> นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยสะใจฮะ นี่เป็นไงไอ้พ่อหนุ่มฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม นี่แล้ว อ้าว เฮ้ย ดรู อยู่ดีๆ กระทืบพี่ป๋าชอนร่วงไปเลยแล้วนี่ Triple H นะ ไหนพาดพิงกูหรอฮะ พาดพิงกูหรอ นี่กระทืบซะเลย กระทืบฮะ นี่ชอนบอกนี่กูคือผู้บริหารนะ ดังนั้นมึงต้องนอนให้พวกกูจำเอาไว้นะฮะ นี่ เอาแล้วสินะ Drew McIntyre ฮะ อาจจะมีเปิดศึกกับ Triple H ก็ได้นะครับผมนะ เปิดศึกนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ก็ต้องมารอลุ้นกันได้เลยนะครับผม อย่าลืมนะฮะ อ่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ในเรื่องของบทหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ใจเย็นๆกันนะ อย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งกดดันกันเยอะนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวทำไม่ทันนะ อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของแบบว่า อ่า เรื่องแบบว่าไอ้ทำคลิปนะ ไม่ใช่แบบทำวันต่อวันนะครับผม อาจจะมีพักบ้างนะ เพราะว่าผมเองก็กลัวแบบเพื่อนๆจะเบื่อกันซะก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับผม ก็สนับสนุนกันได้นะครับ ช่องเล็กๆของเรานี่แหละนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปแล้วนะฮะ สวัสดีนะครับผม บ๊ายบายนะฮะ